สวัสดีครับ วันนี้จะมาอยู่กับเกมถังซาน ตัวละครก็ 79 เดี๋ยว เงียบเลย ขาดแล้ว ขาดเงียบไป ไปเข้าหน้า เล่นนู่นเล่นนี่ นี่จะมาสุ่มนี่ มาสุ่มร่างดีกว่า ต้องออกแล้ว <laughs> อยากได้จัด แต่ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่า แต่น่าจะมีให้แลกตั๋วนะ ถ้ามีให้แลกตั๋วนี่ผมน่าจะได้ เพราะว่าตั๋วก็มีเยอะอยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าเกม ผมก็เก็บตั๋วอยู่ อ๋อ นี่เป็นของอาวุธ อ๋อ อาวุธใหม่ รอเก็บไปเลยกัน สกิล เหรียญเนี่ย ที่แรกๆ นี่ไปอันหนึ่ง ไม่รู้ครับจากไหน กับของนู่นนี่นั่น มา เดี๋ยวเสียเวลา นี่ เราจะไปสุ่มเลย ถึงไหนไปเมื่อกี้มา นี่กันเหลือได้มา อยากสุ่ม ที่ได้ 600 เนี่ย รอกล่องหน้าเลย แต่ว่าลองสุ่มดู มาดูว่าได้ตัวอะไร ตึ๊บ โอ้โห ใครนะ ลืมชื่อ ได้อยู่ ได้มาแอป ตัวก็มีแค่เนี้ย บางทีนี่เพิ่งกลับเข้าเล่นนะ พอดีผมเพิ่งว่าง ที่ได้ก็อยากจะได้ SP SP ลืมชื่อหมดแล้วนะ ไม่ได้ตามนาน เฉินซินเนี่ย SP ก็ไม่ได้นี่ เสียดาย แต่มีอยู่นะ นี่ทางการในกิจกรรมแจกเซิร์ฟฟรีได้มา เอา 4 ดาวไป ลองสุ่มดีกว่า ลองมาสุ่มกันดีกว่า นี่โอ้4 วันเอง ตัดสินด้วยป่ะ คงไม่ได้หรอก ได้กันดีไม่ได้กัน ไม่ได้ไม่ได้จริง มันแลกตั๋วไม่ได้โหถ้าแลกตั๋วจะดีมาก แลกไว้ก่อนนี่มันแลกตั๋วได้เอาไอ้ เฮ้ยได้ด้วย น่าจะแลกได้ ลองเรามาแลกกันดีกว่า แรมแลกสัก นี่ ไปวะ สัก40ก่อน40ใบก่อน มา แลกมา40ใบละ มาสุ่มต่อแล้ว เดี๋ยวลองไป โอ้มันต้องกลัวมีตัวเยอะ เดี๋ยวเปิดเสียงดีกว่า เอฟเฟกต์เราอยู่กันอีกยาวๆไม่รู้ใช้เสียงเอฟเฟกต์ป่ะ
今天。
มา 6 6 6 ได้อะไรมา จะดูได้ว่าการันตีกี่ใบ โอ้ใกล้แล้วมั้งอ่ะ โอ้นี่ไงใกล้แล้วว่ามันได้นี่มา แรม จริงๆก็ มันมีตัวจริงๆก็เนี่ยนั่นนะ หกปีกนี่มีนะล่างเปิดได้ เนี่ยเสียดายนะ ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นนะไม่ค่อยว่าง นี่จะเป็นลูกถังซานมีกิจกรรมแจกฟรีอยู่ ถังซานเสียอู้ลูกผมสุ่มต่อเนี่ย รอ เวลาเยอะละ โอ้โห ได้ของแรเนี่ย โอ้ยร้านแรกของ ไม่รู้แลกอะไรดี เราเอาแลกอะไรดีกันนะ โอ้ 3 ดาว 3 ดาวเยอะ นี่อ๋อนี่ไงแลกตัวได้ โอ้โห สบายละ สบายสบายจัด เดี๋ยวแลกนี่ดีกว่า ใส่ของใส่ของเราแลก60ก่อนนะ โอ้โหได้มาแล้ว เปิดยัง 101นี่ต้อง 140เปิด สวย กายแท้ โอ้โหเขียนสิ้น สุดยอดไปเลยครับ เอามาเอาไว้40มา เฮ้ยคือชื่อขึ้น ได้ละชื่อขึ้นเมื่อกี้ชื่อขึ้น สวยเลย โอ้ได้ของดีมาเนี่ย เดี๋ยวไม่รู้อะไรอะ <laughs> ชื่อขึ้น แล้วก็กายแท้ จริงๆเรามันก็ได้กายแท้ก็ได้อะเมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันมามีคุ้มอ่ะ การันตีแล้วแต่การันตีแล้วนี่มาแล้ว มาอีกแล้ว ชื่อขึ้นอีกแล้ว ผมไม่เล่นนานแล้วดวงดีแปลกๆ แล้ว เห็นก็เห็นสิ่ง โอ้โห มากายแท้ เว้ยได้นี่มาด้วย ไม่รู้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนี่ก็ จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไป ดูข้างในผมได้มา100เดียวเดินเลยนี่มันเอามาส้มอีก10ใบด้วยว่า มีกี่ใบเนี่ย 20ป่ะให้มันการันตีป่ะ13 8 9 9 4 9 9 6 6ต้อง8ดิ ดู 7 โอ้7 7นี่ว่า อะไรวะนะ ตกคณิตแล้วเนี่ยมา สุ่มอีกว่า ช้าไปหน่อยนะรอแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่เกินละ โอ้ได้ของมาอีกแล้ว เอากายการันตีด้วยการันตีละ SP กระดูก นี่รู้เลย SP กระดูก มาบ โอ้โห สุดยอดจัดโอ้ยนี่ด้วย แต่ไม่มีตัวนะ อันนี้นี่มีตัว โอ้ พีกระดูกโอ้นี่ก็อยากได้เนี่ย โอ้โหการันตีพีกระดูกด้วย ต้องแลก100 ใบเลยเนี่ย เดี๋ยวผมดูของก่อน โอ้มันแจกเรื่อยๆนี่เหลือ2 อัน แจกดูแล้วเปิดเฉินซินเราก็ได้แล้วเราก็ เปิดดีกว่า เดี๋ยวค่อยข้างหน้ามันเหลือวันอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ มาเปิดอีกรอบนึงเดี๋ยววิดีโอพอแค่นี้แหละเดี๋ยวมันหนัก เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมว่าจะเปิดอะไรเอาอะไรสักอันหนึ่ง โอ้ยดอกบัวด้วยโอ้โหของดีนะเนี่ย ติดดอกบัวเนี่ยมันจะมีโบนัสอะ มันจะดี ผมว่าจะเอานี่แหละเดี๋ยวดูกันว่าของดีป่ะนี่ธรรมดา นี่ธรรมดาจริงๆก็เอานี้เปิดกันแหละ และสองกล่องผมว่าจะเอานี่ เปิด เพราะมันตัวเล่นอยู่ แล้วก็นี่ เพราะนี่มีแล้ว มี10 อัน พอละ10 อันพอละตัวยังไม่มีเลย เห็นได้ นี่ก็ดีนั่นเนี่ยโอ้ นี่ไงเนี่ยผมมีแล้ว50นี่เพิ่งได้ฉันเส้นมาในนก เดี๋ยวเราไปเอากันดีกว่า ผมอยู่เนี่ยเดี๋ยว ลองเป็น
小太
ไปแลกของ นี่คืออะไรบั๊กวะเนี่ย บั๊ก เกิดขึ้นได้ไง
今天。
โอเคเดี๋ยวมันเรา ของก็ถึงพื้นที่แล้ว ร้านค้า เนี่ยมันแลกได้เลย80นี่ทำอะไรได้ เครื่องบดอะไรนี่คืออะไรผมไม่รู้จักจริง ผมไม่รู้จักเลย เดี๋ยวเอาแรกนี่ดีกว่า สองอันโอเค ได้หมด นี่ทำอะไรได้อะ ผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวเอานี่ไปสองอันพอ ผมแล้วมั้ง หาย20รออะไรดีเอานี้สักอันนี้ป่ะ นี่70 20 70 มาเปิดนี่ได้ มาเปิดดีกว่านี่มาโหตัวนี้ก็ได้
寒霜一剑，锐贯长虹。
3 ดาวเอง ไม่ได้ มาเปิดดีนี่หว่า โอ้ มันยังไม่ดาวแดงนี่หว่า <laughs> โอ้อดเลยแต่เก็บไว้ก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวแต่ เสียดาย นี่เดี๋ยว นี่มาเปิดนี่ได้นี่เงินยังไม่ดาวแดงเสียดาย โอ้เปิดได้แล้วดาว ผมต้องเก็บตัวจริงอ่ะ อ๋อดูเล่นไปก่อน <laughs> เสียดาย ยังไม่ดาวแดงเสียดายมาก สองตัวเลยไม่ดาวแดงมันไอ้นี่ไม่ได้ไง ก็ ผม
寒霜。
ไม่รู้
今天。
แลกตัวก็แลกไม่ได้ ก็ต้องซื้อตัวนี่แทน เนี่ยแล้วส้มยังแบบ30 เซนอย่างเงี้ย โอ้ ต้องใช้ตัวนะครับ ใช้ตัวนี้แทน เฮ้ย ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้เกลือมากออกยากเลย แล้ว ใครวะโอ้โหรู้เลย ได้บ่อยมาก โอ้โห ไม่ได้จบไปดิ โอ้โหเกลือจัด ผมไม่เคยได้เกลือขนาดนี้ จูชิงจูชิง โอ้ไม่ได้จริงนะ เอาขนาดนี้ เลิกเลยเปลืองตัว หมาหมดเลยเลย กินตัวชีวิตกัน แล้วส่งมาร้อยเลยคนนี้ โอ้โหสุดยอด โอ้ เสียงนี้ด้วย ลงไปเยอะของยังไม่ออกเลย มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้มาส่งอีกเราให้คุ้มเลย มันเลยเวลาละ นี่ กิจกรรมเสียอู้อันนี้ก็เข้าอยู่ ผมอ่านแล้วผมจะอาจจะแบบคนอื่นเขาอาจจะไปไว้ครับผมเพราะว่าผมเข้าช้าไม่ได้เข้านาน แต่กรรมนี้ยังอยู่เลยเนาะเดี๋ยวต้องเคลียร์ต้องทำให้เสร็จ
凤栖梧桐，蝶舞轩商。
ได้ ลูกทางซ้ายก็เสียอู้ผมเป็น SSR บวกด้วยโหดน่าจะโหดอยู่ ผมนั่งทำเหลือเวลาอยู่ ประมาณสิ้นเดือน นั่งทำน่าจะทันอยู่ ว่าวันนี้ มันที่เท่าไหร่ นั่งทำ เจ้าของเนี่ยผมเปิดดีกว่า อันนี้เอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจ เปิดนี่เนี่ยเปิดนี่ดีหรือเราเอานี่ดีแต่เดี๋ยวว่าคิดดูทีว่า เดี๋ยวเอาตัวหลักเอาติดดาว
寒霜一剑，锐贯长虹。
ของดีมันดีเลยอ่ะ มีครบหมดเลยดูดิ ผมว่าผมดาวอะไรมา โอ้โห ก็คือ มันก็ต้องใส่อันหนึ่งอ่ะ นี่4 ดาวแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะตัวหนึ่งละ เราจะใส่ damage หรือจะใส่นี่ดี นี่สองอย่างที่ผมอยากจะใส่ มีตัวเนี้ย นี่มันคนนะเนี่ยลืม โอเค นี่10 กว่านาทีแล้ว ดีแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันอันไหนเนี่ย ต้น มันอันสองหรืออันหนึ่ง มันอันสอง โอ้ อันนี้ก็มีดอกบัวโหดีของแรเนี่ย โอ้ได้ถ้างั้นเราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนให้หมดหัว ใส่ เราไม่รู้ เฉินจิ้นนี่มันเหมาะกับอะไร ไหนเทเอานั่นแหละ แดงอะไรอะไรเทดิ ใส่ไป เราก็ใส่ไป นี่ได้ของแร่ OSP ขึ้นตัดกันเยอะ เรา อันนี้นี่ตัวเดียวแล้ว น่าจะคู่กันนะ เรื่องมาผิดอันเนี่ย เอามาผิดอันเวน โอ้ถูกอันแล้วมั้งใส่สองอัน อ๋อถูกอันแล้ว ยังงงว่าถูกอันแล้ว น่าจะถูกอันแล้วล่ะ แต่มันไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ต้อง โอ้ยสองดาวอ่ะยังไงนะ นี่ไปนี่เลยลูกหนอน อันนี้มาใส่ จับ นี่ใส่นี่ นี่โอ้โห HP ขึ้นรัวๆ ไม่เหลือ โอ้นี่ไม่น่าจะพอ ไม่ติดดาวเลย โอ้ติดดาวเงียบพี่ โอ้โหของแบบเงียบพี่ โอ้โห เฮ้ยได้ดาวหนึ่งวะ ไม่ใช่ ดาวมันจะแล้วนี่6ดาว นี่6ดาวสุดยอด นะครับภาพหลังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ว่าจะทำอะไรเรา แล้วเป็นไงบ้าง คุ้มไหมผมว่าคุ้มผมคุ้มไหม โอ้โห damage คือมันกอง ได้มาแล้วเนี่ย เอาดีเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีหลายอย่าง ต้องเลือกดีๆ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่ดีกว่าไหนๆก็หลายวัน นี่ผ่านไปเลยทีเราอาจจะเบื่อกันก็ได้มานั่งดูคลิปผม ก็ นี่จริงๆผมก็เล่นมานานแล้วกับเซิร์ฟไต้หวันนี่นะเล่นจีนก็มันเล่น2เซิร์ฟมันไม่ไหว ให้เปลี่ยนมาเล่นไต้หวันแทน เพราะว่ามันห่างกันก็นิดเดียว โอเค ได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมกลับมาสุ่มอีกเพราะว่าเหลือตั้ง400เอาให้ครบเลยให้ได้นี่เยอะๆหน่อยเนี่ย เอาได้นี่กล่องนี้ก่อนแล้วก็อันนี้ก็ดีแต่ผมไม่รู้ว่านี่ใช้ยังไงเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยบอกเสริมให้ผมแล้วกัน ขอบคุณครับก็เดี๋ยว ต้องมาปั๊มอะไร ฉันเส้นนี้ต้องมาปั๊ม <laughs> ต้องให้
寒霜一剑，锐贯长虹。
ครับสวัสดีครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เวลาเหลือน้อยแล้ว สวัสดีครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะลงเกมอีกหลายเกมก็ ช่วย ดูช่วยติดตามผม ก็สนุกไปกับผมด้วยกัน ขอบคุณครับ แล้วขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามผมด้วยกันตั้งแต่ทำคลิปแรกๆครับ ก็ตอนนี้ก็มี 8 คน ก็ดีใจครับ ก็ได้ทำต่อๆไป ครับ ผมไปแล้ว
听见了吗？
สวัสดีครับ
那如同海潮一般的崇拜声。